สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เรามาพักนะคะ ซื้อพิซซ่านะคะ คุณสามีนะคะ อยากจะ เปลี่ยนจากกินลาบมากินพิซซ่าลองดูนะคะ <laughs> นะคะก็
เป็นคนในเมืองครับช่วงนี้ต้องปรับตัวเป็นคนในเมืองหน่อย
<laughs> มาจากเมืองกรุงนะคะ ก็เลยลองอยากซื้อพิซซ่ากลับไปกินนะคะก็แวะปั๊มน้ำมันแล้วก็ซื้อพิซซ่านะคะ นะคะ แชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะสำหรับการขึ้นเครื่องนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะของ คุณครูนะคะ ของคุณครูแมนนะคะ
ครับก็ประสบการณ์ขึ้นเครื่องครั้งแรกนะครับ
เป็นยังไงคะ
ตอนขึ้นครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับเต้นแล้วก็สั่นนะครับสั่นเพราะตอนเครื่องขึ้นมันจะ ทำให้เครื่องมีเสียงดังมากนะครับขึ้นไปเครื่องเสียงดังนะครับแล้วก็มีความกดดันก็กังวลนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรไหมนะครับแต่พอขึ้นไปสักพักตอนไต่ระดับเพดานขึ้นสูงหูเราจะอื้อมากเลยครับหูนี่จะอื้อ นะครับเจ็บหูนะครับเราต้องดูแต่ว่าเป็นภาพพอขึ้นไปสูงขึ้นสูงขึ้นจะเป็นวิวที่สวยมากนะครับที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาครับทำให้วิสัยทัศน์ในการมองของเรากว้างขวางบ้านเรือนเรานี่สวยงามมากนะครับมีแปลงเกษตรมีภูเขานะครับพอสูงขึ้นไปเรื่อยก็จะไต่ระดับนะครับประมาณ10 กิโลเมตรจากพื้นดิน
ชั้นสตาร์โทสเฟียร์
นะครับ
บินชั้นสตาร์โทสเฟียร์
ก็จะ แซงขี้เมฆก้อนเมฆขึ้นไปเลยนะครับ
นั่นแหละชั้นสตาร์โทสเฟียร์
เราแซงก้อนเมฆเราขึ้นไปสูงๆเรามองไม่เห็นอะไรนะมันจะก้อนเมฆพอจังหวะลงนี่ก็รู้สึกว่าจะกดดันหน่อยนะครับตอนลงนี่รู้สึกว่าต้องนิ่งแล้วก็ลุ้นนะครับลุ้นว่าเมื่อไหร่มันจะถึงพื้นนะครับเพราะว่าตอนลงมันจะมีกระตุกกระติกบ้างนะครับแล้วก็ กลัวนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ผ่านไปด้วยดีนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์
ถ้ามีอีกจะขึ้นอีกไหม
ที่ มีอีกก็คาดว่าขึ้นอีกนะครับแต่จะ
<laughs>
เปลี่ยนหลายๆบริษัทนะครับด้วยการเปรียบเทียบ
เราเดินใช้ของนกแอร์นะคะ
เนาะ
มาตอนนี้เราใช้ของนกแอร์นะคะ ก็แชร์ประสบการณ์ดีๆเนาะนะคะ หลายๆคนอาจจะกะขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่า ก็อันนี้ก็คือแบบว่าเรามาแชร์ประสบการณ์นะคะ ให้กับทุกๆคนได้รับชมกันนะคะ ว่าการขึ้นเครื่องบินนะคะ กับต่างจากการนั่งรถยังไงนะคะสมัย
ของฝากลูกชาย
ได้แล้ว
จากไดโนเสาร์ 2,500 บาทครับมันแพงเกินไปก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ นี่เลยชุดทำอาหารชุดทำพิซซ่านะครับ
เซเว่น ที่อุดรนะคะ
มาซื้อที่อุดรให้นะครับ
ที่ดอนเมืองไม่ไหวนะคะแพงเกิน
นะ แล้วลูกชอบทำกับข้าวต้องเอาตัวนี้ไปเลยนะครับ
นะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ดีๆเนาะนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยขึ้นหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับเรานะคะ ก็เป็นประสบการณ์ดีๆนะคะ ที่เราได้ขึ้นเครื่องนะคะ คือมันต่างจากการนั่งรถ ต่างกันมากเลยนะคะ คือนั่งรถปกตินี่คือ 8-9 ชั่วโมงนี่เหนื่อยมากนะคะ แต่เรายอมเสียเงินที่จะนั่งเครื่องบินนะคะ ใช้เวลา 50 นาทีนะคะ เมื่อกี้นี่ก็เดินทางจากดอนเมืองนะคะ 6:30 นะคะ ถึง อุดรก็ ทุ่มนะ ทุ่มเท่าไหร่ ทุ่มครึ่งนะคะ
ครึ่ง
ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าคือมาแบบว่าสบายๆนะคะ แรกๆมันก็กลัวอยู่เนาะ แรกๆมันก็รู้สึกเสียวๆตอนขึ้นกับตอนลงนะคะ ก็จะรู้สึกเสียวๆ แต่พอเราไป บินในบรรยากาศชั้นสตราโทสเฟียร์นะคะสำหรับโควิดน่าจะรู้ดีนะคะชั้นสตราโทสเฟียร์ก็คือมันจะเบาสบายนะคะมันจะเบาสบายนะคะเบาสบายแบบว่า เหมือนกับ นอนไปเลยนะคะ ก็แชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะขอบคุณนะคะทุกคนที่มาติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งให้กับช่องนะคะสาวนุ้ยพาเพลินด้วยนะคะจะพาเพลิดเพลินไปเที่ยวที่ทุกที่ต่างๆนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะไปแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ